จัดซื้อมีส่วนเอี่ยวกับการขายวัสดุพวกซากของเหลือใช้ด้วยนะ เราซื้อเข้ามาเซิร์ฟให้กับฝ่ายผลิตฝ่ายของการใช้แล้ว ถ้าของมันเหลือจัดซื้อยังมีส่วนเอี่ยวที่จะขายออกด้วย บางที่ถ้าไม่มีคนดูแลเลยไม่มี store กลางเนี่ยจัดซื้อกับฝ่ายโครงการหรือฝ่ายผลิตจะร่วมกัน ฝ่ายโครงการหรือฝ่ายผลิตที่เขาเป็นคนเอาวัตถุดิบ raw mat นั้นไปทำแล้วมันเหลือขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเก็บรวบรวมมันเหลืออะไรยังไงเท่าไหร่ แล้วก็ส่งต่อหาจัดซื้อให้จัดซื้อหาคนมาซื้อหน่อย เอาไปทำลายหน่อย ก็มีนะในแบบนั้น งานนี้มันเหมือนเป็นเบ็ดเตล็ด มันไม่ใช่เป็นงานหลักของจัดซื้อ มันเป็นส่วนเอี่ยว แต่จัดซื้อก็ปัดความรับผิดชอบไม่ได้เลยในการขายพวกซากวัสดุอะไรพวกนี้ คือจริงอยู่ซากวัสดุบางอย่างอ่ะมันเป็นพวก asset มันก็เกี่ยวกับทางบัญชีเขาเนาะเขาขึ้นทะเบียน asset ดังนั้นจะขายออกมันก็ต้องมีการทำทางบัญชี บัญชีก็จะเข้ามามีส่วนเอี่ยว แล้วสินค้าบางอย่างนะ เวลาเราจะเอาไปทำลาย มันต้องไปจ้างบริษัทที่เขามีขึ้นทะเบียนในการทำลายเนี่ย แล้วก็มีเอกสารหลักฐานว่าได้ทำลายตัวนี้แล้ว เพราะมันเกี่ยวกับพวกสรรพากรอะไรของพวกเขาในทางการบัญชีเขา ไอ้ตัวนั้นบัญชีจะเป็นคนบอกอีกทีว่าเฮ้ย ไอ้พวกนี้ต้องจ้างบริษัทที่มี cer นะมาทำลาย แล้วมีเอกสารหลักฐานเก็บไว้ อันนั้นก็เป็นความรู้ของเรา แล้วของบางอย่างเนาะมันหมดอายุล้าสมัยหรือว่ามันเหลืออย่างพวกเศษเหล็กพวกอะไรพวกเนี้ย บางทีจัดซื้อมีส่วนเอี่ยวในการหาคนมาซื้อ อาจจะ เป็นซัพพลายเออร์ที่ซื้อขายกับเราอยู่ แล้วเฮ้ยเรามีของเนี้ยคุณเอาไหมจะซื้อเปล่า มันเป็นแบบนั้นเขาก็เลยมองว่าจัดซื้อก็ยังอยู่ในส่วนเกี่ยวข้องยังปัดความรับผิดชอบไม่ได้ บางที่ที่ครูไปเริ่มงานใหม่ๆจัดซื้อแล้วครูเจองานแบบเนี้ยครูปฏิเสธทันทีเฮ้ยมันไม่ใช่จัดซื้อก็ฉันซื้อเข้ามาแล้วขายมันก็เป็นฝ่ายขายไหมหรือว่า production อะไรไหมโอ้จริงๆมันไม่ใช่นะมันมีส่วนเอี่ยวทางจัดซื้ออยู่เพราะมันยังเป็นวัตถุดิบ raw mat อยู่มันยังใช้ไม่หมดไป แต่ถ้าบริษัทไหนมี store ควบคุมดูแลอย่างแน่นหนา ฝ่ายผลิตหรือฝ่ายโครงการก็จะไม่มาเกี่ยวสักเท่าไหร่ฝ่ายจัดซื้อก็ไม่เกี่ยวมากเท่าไหร่มันจะมีฝ่าย store ที่เป็นคนควบคุมดูแลเป็นคนหาเป็นคนจัดการแต่บางที่มันไม่ได้ถูกระบบเป๊ะๆอย่างนั้นเนี่ยเฮ้ยบางที่ฝ่าย store ไม่มี ฝ่ายโครงการหรือฝ่ายผลิตเป็นคนเก็บของเองอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกันเยอะเพราะบริษัทเนาะมันเป็นองค์รวมมันจะแยกจากกันเฮ้ยอันนั้นของแกอันนี้ของฉันปวดเลยนะบริษัทนั้นดังนั้นคนที่เป็นเฮดก็ต้องคอยประสานงานช่วยเหลือกันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอันนั้นฉันทำอันนี้เธอทำเธอเก็บรวบรวมข้อมูลมาซิว่ามีกี่ชิ้นยังไงมีรูปภาพอะไรตรงไหนวางตรงไหนเดี๋ยวฉันไปหาผู้ขายมาซื้อมันเป็นการประสานงานกันแบบนั้นครูบอกคุณว่าการขายซาก มันจะหนีออกจากจัดซื้อไม่ขาด 100% เราต้องมีส่วนเอี่ยวมาดูว่ามันเหลืออะไรยังไง เพราะบางครั้งที่เราซื้อในครั้งต่อไป มันอาจจะยังใช้ได้ก็ได้ พวกนี้อาจจะยังไม่ต้องซื้อ มันก็ลดต้นทุนให้บริษัทอีก ดังนั้นก็จงเข้ามาดูแลนิดนึง มันเป็นงานเบ็ดเตล็ดแหละ มันไม่ใช่เป็นหน้าที่รับผิดชอบ 100% ของจัดซื้อ มันเกี่ยวกันอยู่ เหมือนอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะ มันยังเป็นวัตถุดิบ raw mat ที่มันยังเอาไปผลิตไม่หมด มันเหลือ แล้วบริษัทนั้นไม่มี store ดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างเงี้ย มันก็ต้องช่วยกัน จัดซื้อก็ต้องไปมีส่วนเอี่ยวฝ่ายผลิตฝ่ายโครงการก็ต้องมีส่วนเอี่ยวกัน มันจะ ปัดไม่ทำเลยไม่ได้ ไม่งั้นก็ต้นทุนจมในตรงนั้นอีก ครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะ ไอ้งานที่เป็นคาบเกี่ยวกันพวกนี้มันก็มีผลกระทบสูงกับบริษัทเช่นกัน ที่ทำให้เกิดต้นทุน อันไหนช่วยได้ก็จงช่วยกัน องค์ความรู้ไหนที่ไม่รู้ก็ไขว่คว้าเอามารู้แล้วไปพัฒนาตัวเองแล้วพัฒนาบริษัทให้มันเติบโตก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ครูขอให้คุณโชคดีเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ